สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับดิ้ง DGC rodzing นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับพามาชมกับเจ้า TOYOTA SOARER นะครับเพื่อนๆ คันนี้นะเป็นตัว rare item อีกหนึ่งคันนะครับที่ผม นำเสนอนะฮะมันจะเป็นรถยุค เก้าสิบ นะครับที่แบบว่าสภาพกริบมากหาไม่ได้แล้วนะสภาพแบบนี้ณปัจจุบันนะครับคันนี้ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Limited นะครับตัว Limited คือยังไงนะครับถ้าเป็นตัวทั่วไปนะครับที่เพื่อนๆเคยเห็นกันนะมันจะเป็นเครื่อง U เอ่อเครื่อง J นะฮะแต่ว่าคันนี้เป็นเครื่อง ยู แซด นะครับขุมพลัง สี่พัน ซีซี เพื่อนๆเป็นตัว จี ที นะครับ สวยมากล้อเดิมๆช่วงล่างถุงลมนะฮะ สวยงามเดิมทั้งคันนะเพื่อนๆมีแค่ปลายท่อนะครับที่ผมใส่มาให้เพิ่มนะครับซึ่งเป็นของ Akrapovic นะครับออกสอง นะครับที่เหลือคือเราเก็บเดิมหมดเลยนะครับหายากมากๆนะฮะ สลูปไฟฟ้านะครับ นี่ ภายนงภายในออปชั่นเต็มนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะคู่หน้านะครับ หล่อมาก ด้านหลังนะครับใช้งานได้จริงนะครับกว้างมาก มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลอง พับพับประตูให้เอ้ย พับเบาะให้ดูนะว่ามันกว้างจริงนะครับอันนี้เราปรับแบบ เหมือนนอนขับนะเพื่อนๆเพราะว่าผมส่วนตัวผมผมชอบขับรถแบบ เหมือนนอนไงนะฮะก็เลยปรับไว้แบบนี้ถ้าขับแบบทั่วไปก็ นั่งได้ปกติแหละนะฮะ มาลองสตาร์ทให้ดูกันนะครับ นี่ดูแผงประตูดิ ลายไม้นะ memory นะครับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม ถุงลมนะครับ นี่เลยพอเราเสียบกุญแจไป อ่ะก็คือเซตไว้ประมาณนี้นะครับ สตาร์ทชึ่งเลยเพื่อนๆ อ่า ถุงลมที่เราเซตไว้มันก็จะเริ่มทำงานเองนะครับเวลาเราสตาร์ทนะครับ ก็จะค่อยๆทำงานตามที่เราเซตไว้ นะครับประมาณนี้แอร์เย็นนะครับ นี่มี อ่า พามาชมซันรูฟหน่อยครับ <coughs> ชมภายในกันท่อไม่ดังนะ เงียบๆนะครับ นี่ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเปิดอย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็เปิดซันรูฟนะฮะ นี่เปิดแบบนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ สวยงามมากอ่ะกดปิด น้ำไม่รั่วนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ ประมาณนี้นะครับนี่เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ หล่อมากนะครับสวยงามเลยเนียนกริบ เครื่อง วี แปด นะครับ หนึ่ง ยู แซด เอาลืมเปิด <laughs> โทษทีเพื่อนๆ อ่าผมเช็คระบบไฟให้ด้วยเลยนะครับ เปิดไฟยัง ยังไม่ได้เปิดเหรอ เครื่องนิ่งมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า จะได้ยินหรือเปล่านะในไมค์อ่ะ เนี่ยเดินนิ่งๆเลยนะครับ นิ่งมาก วี แปด สี่พันสองร้อย เอ้ย สี่พัน cc นะครับคันนี้เครื่องเดิมซอกเดิมนะครับ แห้งๆเลยนะฮะนะรหัสตัวถังก็จะเป็น ยู แซด นะครับ ซึ่งเป็นตัว Limited นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เพจก็ ยู แซด เหมือนกันนะ นี่ ไม่ได้ย้ายนะ แท้นะครับ หายาก ซอกเดิมหมดเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเพื่อนๆ มาดูด้านหลังกันนะครับ อ๋อ แบตผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ดูด้านท้ายกันมา ด้านท้าย ด้านท้าย กว้าง กว้างมาก เป็นไง ดูดิ สติกเกอร์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ครบหมดอะเนี่ย เดิมจากโรงงานหมดเลยนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่ ชุดถุงลมนะครับ ดูซอกนะครับ เดิมๆเลย อะไรอยู่ครบนะ อะไรอยู่ครบนะครับ คือ ใครที่หาอยู่นะ มันมันคือ rare item และที่สำคัญ อ่า มันสมบูรณ์มากอะคันนี้ สำหรับใครที่ต้องการครอบครองคันนี้นะครับ สินสอดอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะเพื่อนๆ สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ หรือว่าใจร้อนเช่นเคยนะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สี่ หก สอง หนึ่ง หก นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อ่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่องของคุณด้วยนะครับ อ่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ